ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 มาเยี่ยมชมลูกสวนที่อำเภอบรรพตวิสัยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ต่อจากแปลงที่แล้วนะครับ แปลงนี้ อายุได้ปี 9 เดือนนะครับ ปลูกกลางแจ้งนะครับ มีสวนมะพร้าว อยู่ด้วยนะครับ ฝนตกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฝนตกน้ำขัง ที่นี่ไม่ได้ขึ้นแปลงไม่ยกร่องนะครับ ปลูกมาถึงครับก็ทางลูกไร่ก็ปลูกเลยนะครับ ขุดหลุมปลูกเลยไม่ได้วางแผนในการ วางร่องวางอะไรนะครับ ฝนตกมาก็น้ำจะขังหน่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาสำหรับโกโก้ครับ ที่นี่ครับ แต่ ปัญหาหนักที่นี่คือเหมือนกับ แปลงที่แล้วหรือ EP ที่แล้วนะครับ คือ ดูนะครับ มีปัญหาหนักเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ลองดูนะครับ เราดูต้นนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ที่โคนต้นเห็นไหมครับ เม็ดโกโก้ร่วงเกลื่อนเลยเห็นไหมครับขาวๆนี่ครับ ดูนะครับนี่เม็ดโกโก้ทั้งนั้นเลย สาเหตุมาจากอะไรครับ สาเหตุ มาจากกระรอกนะครับ เจาะลูกแทะลูกนะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ แทะลูกไว้หมดเลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ แทะ แบบนี้เลยนะครับ แทะเกือบหมดหลายลูกเลยครับนี่ต้นนี้ดกด้วยนะครับ โกโก้แทะเจาะหมดเลยนะครับเนี่ยเม็ดร่วงเกลื่อนเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แปลงนี้ก็เหมือนกับแปลงที่แล้วเลยนะครับ เหมือน นะฮะ เม็ดโกโก้ร่วงเกลื่อนเลยนะครับ โดนกระรอกแทะหมดเลยนะครับ แต่ปัญหาอย่างอื่นไม่มีนะครับ ถือว่าโกโก้งามสวยมากนะครับ แปลงนี้นะฮะ นี่ต้นนี้นะครับ สูงท่วมหัวครับ แต่ดูใต้ต้นครับ นี่ ปัญหาเดิมๆครับ นี่รอยเพิ่งจะแกะกินไปสดๆเลยนะครับ เม็ดโกโก้ยังเต่งตึงอยู่เลยครับ นี่ เม็ดสวยยังเป็นเมือกอยู่เลยครับ เพิ่งจะโดน เจาะแน่นะครับเดี๋ยวดูลูกเลยครับ ลูกไหน โอ้โห ลูกนี้นะครับ เห็นชัดๆเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ต้นนี้หน่อยครับ นี่โดยลมฟ้าลมฝนมากิ่งหักนะครับ นี่กิ่งฉีกเสียหายนะครับ แต่ถามต้นนี้ดกไหมกำลังดกเลยครับ ลูกเยอะมากนะฮะ เพิ่งแต่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ นี่ฮะ ปัญหาเดิมๆครับ นี่กระรอกนะครับ กินจนเปลือกเน่าหมดเลยครับ นี่นะครับ ดูนะครับกระรอกเจาะทางนั้นเลยนะครับ นี่ คราวนี้ต้องบอกกับลูกไร่นะครับ ให้หาวิธีการในการนี่ครับ นี่ก็เจาะครับ ต้องหาวิธีการกำจัด กระรอกหน่อยนะครับ นี่ มิฉะนั้นเราจะผลผลิตเราจะไม่เหลือเลย ทูนครับ ต้นนี้กระดกนะครับ แต่กระรอกก็ชอบมากเลยเห็นไหมฮะ ปัญหาที่อำเภอบรรพตนี่ส่วนใหญ่จะกระรอกเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่ด้านข้างรอบๆคือเป็นป่าไผ่มีไม้ยืนต้นเยอะมากนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะฝนเริ่มตกอีกแล้ว สวัสดีครับ